เป็นเรื่องที่น่าดีใจแล้วกันนะ ที่ว่าตอนนี้หนึ่งในนักแสดงของบ้านเราเนี่ยก็ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ไปคว้ารางวัลใหญ่มาจากรางวัล International Emmy Award นั่นก็คือออกแบบ ชุติมณฑ์นี่
อืม
ก็ไปคว้ารางวัลนำหญิงมาจากหนังของ Netflix นี่แหละก็คือ Hunger นั่นเอง
อืม ซึ่งจริงๆเขามีชื่อเข้าชิง แล้วก็เราได้เห็นข่าวเข้าชิงไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละ แล้วก็ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงแหละยอดเยี่ยมจาก
อืม
Hunger ซึ่งจริงๆแล้วเป็นการมอบรางวัลในสายรายการและละครโทรทัศน์
อืม ใช่ คือรางวัลเอมมี่เนี่ยจริงๆแล้วในอเมริกามันก็คือรางวัลที่ให้กับผลงานด้านโทรทัศน์เท่านั้น แล้วทีเนี้ยไอ้รางวัล International Emmy Award เนี่ยมันจะเป็นรางวัลแยกออกมาที่ให้รางวัลกับรายการและก็หนังที่ผลิตโดยต่างชาตินะ คล้ายๆกับว่าเจ้าของรางวัลนี่เป็นอเมริกันนั่นแหละ เป็นสถาบันของอเมริกันนี่แหละ แต่ให้รางวัลสำหรับผู้ผลิต
อืม
จากต่างชาติเท่านั้นอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นรางวัลเก่าแก่เหมือนกันนะ แจกมา ห้าสิบ กว่าปี ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบสอง มั้ง แจกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม อ่ะ
อ่า
คือมันก็จะแยกกัน คือเอมมี่ของอเมริกาเองก็มีที่แจกเฉพาะรายการทีวี สตรีมมิ่ง หรือหนังมินิซีรีส์ต่างๆ แล้วก็แยกขึ้นมาเป็น International คือนานาชาติที่ให้กับผู้ผลิตอื่นที่ไม่ใช่อเมริกันละกัน
อืม
ซึ่งก็นี่ถือว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ชนะรางวัลนะ
ปกติแล้วนะ ไอ้พูดกันตามตรงนะ บ้านเรา ไอ้นี้เขาวัดจากว่าความเป็นเหมือนแบบละครโทรทัศน์หรือ on air ทางโทรทัศน์ใช่ไหม มันแทบจะยากมากหรือแทบจะเป็นไปได้น้อยมากที่ผลงานเราจะไปเข้าตาฝั่งเมืองนอกได้ง่ายๆ ด้วยความที่ตัวเลือกมันเยอะมาก ถ้านับตาม base ผมพูดตรงๆว่า base ความเป็นเนื้อหาทางโทรทัศน์เนี่ย หรือ Home Entertainment นะพูดง่ายๆ ก็ยากมาก แต่ด้วยความที่ Hunger คนหิวเกมกระหายเนี่ย เป็นของ Netflix ซึ่งเป็น global platform ละกัน แล้วก็อีกอย่างคือตอนณที่หนังเรื่องนี้ on air เนี่ย จริงๆมันติด global top film ของ Netflix ด้วยนะ ก็คือติด ranking อะ ranking แต่ไม่ใช่
อืม
ranking ของไทย บางทีใครเข้าไปดูใน Netflix ก็จะมีใช่ไหมครับว่าใน
อืม
ทุกคนเข้าไปดูเนี่ย ก็จะเห็นว่ามี ranking ขึ้นอันดับหนึ่ง
Top สิบนะ
top สิบในไทยอะไรเป็นกระแสในประเทศไทย
อ่า อ่า
แต่ว่าของ Hunger เนี่ย ขึ้นไปติดใน top สิบ ฝั่ง global ด้วยนะ นั่นแปลว่าผลงานนี้เข้าไปผ่านสายตาคนทั่วโลกแน่นอน
อืม
และติด top สิบด้วย
อืม
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่
อืม
เฮ้ย ช่องทางนี้ work ว่ะ แต่ก่อนใครจะไปคิดอะว่าหนังเราจะได้โผล่เข้าไปในสายตาเขาง่ายๆ เวทีรางวัลยิ่งเป็นรางวัลระดับอินเตอร์เนี่ย ฝั่งไทยเนี่ย อ่ะ ก็ขาประจำพี่เจ้ยอย่างเงี้ย ส่งไปเมืองคานไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ไอ้พวกอย่างเงี้ย ผมว่า ยิ่งเป็นละครทางโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็น home en เนี่ยยากมากแต่ว่าด้วยความเป็น top กระแสของ Hunger นะตอนนั้นแล้วกันมันดังจากไทยแล้วตอนแรกไทยติดอันดับมากแล้วก็ดันขึ้นไปสู่ global อีกอะไรเงี้ย
อืม คือตอนแรกอะเราก็นั่งคิดนะ คือจริงๆพวก Netflix ที่มันเอาละครไทยไปลงอะไรเงี้ย มันก็เซิร์ฟคนไทยที่อยู่ต่างแดนน่ะ
อืมอืม
ที่เขาอยากดูอ่ะ คล้ายๆว่าคิดถึงบ้านหรืออยากดูละครไทยก็มีโอกาสได้ดูผ่านแพลตฟอร์มพวกนี้นะ ทั้งสตรีมมิ่งทั้งอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็มีนอกจาก Netflix มันก็มีของค่ายอื่นก็มีนะ ที่เอาละครไทยเอาคอนเทนต์ของไทยไปลงอะไรเงี้ย แต่ทีนี้อย่างสำหรับ Hunger เนี่ยมันก้าวข้ามกลุ่มคนดูไปได้ไง ที่ฝรั่งก็ดูชาวต่างชาติหลายประเทศดูนะ เพราะว่าเขาบอกอย่างที่บิ๊กบอกว่าติดระดับ global เนี่ย แล้วก็ขึ้น top สิบ เนี่ยในหลายประเทศมาก แปดสิบเก้าสิบ ประเทศด้วยซ้ำไป
อืมอืม
ที่เสพคอนเทนต์ของ Hunger เข้าไปอะไรเงี้ย ซึ่งก็กลายเป็นว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีคนเห็นผลงาน เพราะว่าจริงๆ ถ้าพูดถึงว่าไม่ใช่แค่ที่สตรีมมิ่งนะ พวกหนังไทยหลายๆเรื่องอะ จริงๆ อย่างที่เราคุยกันเลยที่เรารีวิวกันนะ คุณภาพหรือการแสดงมันก็ระดับระดับเดียวกับที่รางวัลอื่นๆ รางวัลในต่างประเทศเขาได้กันนั่นแหละแต่เพราะว่ามันไม่มีการส่งเสริมแล้วไม่มีคนเห็นน่ะ
อืม อืม อ่า
ไอ้รางวัลพวกนั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะมาหยิบผลงานเหล่านี้ไปตัดสินได้อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งพอมันมีแพลตฟอร์มอย่าง Netflix ขึ้นมามันก็ดี ซึ่งตรงเนี้ยเรามองว่ามันเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะทำให้พวกคณะกรรมการเนี่ยมองหนังไทยอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะ
อ่า
เพราะว่ามันมีคุณภาพที่แบบถึงขนาดรางวัลแบบเนี้ยด้วยทีมนักแสดง คืออย่าง Hunger เนี่ยมันทีมไทยหมดเลย มันไม่ใช่หนังต่างชาติแล้วเอาคนไทยไปเล่น
อ่าใช่ใช่
คราวนี้เราก็โยงไปถึงหลานม่าไหม ถ้าปีนี้มันมาขนาดนี้
เออนี่จะเป็น golden time ของเราอีกอีกอันหนึ่งเลยนะ
ใช่
คือตั้งแต่ออกแบบได้แล้วถ้ามันไปสู่ออสการ์บางอย่างอย่างที่เราคุยกันในเทปนั้นอ่ะขอแค่ได้เข้าไปในการแบบมีนอมินีชื่อใน top ห้า top สิบ สุดท้ายอะไรเงี้ยของหนังภาษาต่างประเทศเนี่ยดีใจแล้วดีใจแล้ว
อืม เขาจะไม่มองข้ามไง
อืม
มันเหมือนยุคหนึ่งที่ตอนที่หนังญี่ปุ่นขึ้นมาในเวทีโลกอะ
อืม
แล้วคนก็จะแบบ เฮ้ย พอมีหนังญี่ปุ่นเรื่องใหม่โผล่มาเนี่ย เขาก็จะจับตามองทันทีว่า
อ่า
เฮ้ย คุณภาพมาระดับนี้นะ ระดับที่เคยเป็นมาอะไรเงี้ย หรือแม้แต่หนังเกาหลีเอง ที่เมื่อก่อนก็แบบรางวัลต่างชาติสำหรับหนังเกาหลีก็คือแทบจะน้อยอะ
อืม อ่า
คือดังในบ้านเกิดเขาอะดังมากอยู่แล้ว แต่ว่าไประดับนานาชาติเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสแล้วกัน ซึ่งพอมันมีเรื่องไหนเรื่องไหนหลุดขึ้นไปเงี้ย คือก่อนที่จะถึงระดับ Parasite เนี่ยมันก็มีหนังสัตว์ประหลาดหนัง The Host อะไรพวกเนี้ยที่ไปสร้างชื่อในระดับต่างชาติมาก่อนอะไรเงี้ย แล้วมันเลยโดนจับตามองไง แล้วถ้าพูดถึงว่าหนังไทยโอกาสที่เราจะก้าวขึ้นไปให้คนจับตามองอ่ะ เป็นไปได้แล้วนะ คำว่าไทยแลนด์มันติดเทรนด์น่ะ
อ่า
มันกำลังมานะ ซึ่งเรามองว่ามันก็ส่งเสริมกันนะ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วกันที่งานภาพยนตร์แล้วกันนะ วงการมีอิสระมากขึ้นด้วยแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งด้วยนะ เพราะบางเรื่องเขาพูดถึงว่าอย่าง Hunger เองอ่ะ มันก็มีประเด็นบางอย่างที่มัน ถ้าพูดถึงระบบเซ็นเซอร์ไทยปกติ ระบบอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ผ่านการอนุมัติให้สร้างก็ได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ซึ่งอิสระตรงนี้มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ศิลปินนักสร้างหนังต่างๆเนี่ยกล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำเรื่องราวเหล่านี้ออกมา ซึ่งไอการแสดงเนี่ยมันก็มาส่งเสริมให้เนื้อเรื่องมันชัดเจนขึ้น หรือเนื้อเรื่องส่งเสริมให้การแสดงมันโดดเด่นขึ้นด้วย ก็จะเป็นอีกลู่ทางหนึ่งที่จะสนับสนุนให้คนกล้าทำมากขึ้นนะ เพราะว่าทำแล้วมันเหมือนกับว่าเรียกว่าได้การยอมรับจากคนดูทั่วโลกอ่ะ
อืม จริงๆแล้วเราอาจจะวัดผลเป็นตัวเงินอะไรขนาดนั้นไม่ได้ เพราะว่าในสถิติที่บันทึกไว้ก็คือว่า Hunger เนี่ย ภายใน ยี่สิบแปด วันก็คือประมาณ สี่ สัปดาห์ อารมณ์ก็คล้ายๆเหมือนหนังทั่วไปที่เข้าฉายในโรงนะ ถ้าครองโรงนานก็อ่ะประมาณ สี่ สัปดาห์ก็พอได้ ซึ่ง Hunger มียอดผู้ชมไป แปดสิบ ล้านชั่วโมง นั่นแปลว่า
อืม
อย่างต่ำๆถ้าหนัง สอง ชั่วโมง ถ้าตีเป็นความเฉลี่ยนะ ก็ สี่สิบล้านครั้งแน่นอนในการเข้าดู
คน อืม
ซึ่งถ้าตีตั๋ว คนตีตั๋ว สี่สิบ ล้านคนเนี่ย นี่มันเป็นเงินที่ไม่น้อยเลย แต่โอเคมันวัดตรงๆแบบลูกทุ่งแบบนั้นไม่ได้ แต่ว่าโอเคเรากำลังจะให้เห็นว่าหนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จพอสมควรในยอดเข้าชมในสตรีมมิ่งมากๆ แล้วก็เออในเมื่อวันนี้มันได้แล้วเรารู้สึกว่าใจชื้นด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่านี่เป็นคลื่นลูกแรกที่เป็นปรากฏการณ์แล้วกันนะ ว่าเฮ้ยนักแสดงไทยเข้าชิงเอมี่นะ และได้ชนะเอมี่อวอร์ดแล้วเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดได้แล้วมันเป็นแรงส่งต่อให้ในเวทีอื่นๆว่าเฮ้ยอย่า
อย่ามองข้ามหนังไทย
อย่ามองข้ามหนังไทยนะ ดูหนังไทยนะ นักแสดงไทยเล่นดีบทใช้ได้นะอะไรเงี้ย ไม่แน่เขาอาจจะพิจารณาหนังไทยเวลาเข้าไปเนี่ย เราอาจจะได้เห็นหนังไทยเข้ารอบลึกๆต่อไปก็ได้
อืม
เออ
แล้วก็จริงๆ คืออย่างดอกแบบเนี่ย เรายังมองเห็นว่าต่อไปถ้ามันมีโอกาสที่เขาจะไปเล่นหนังต่างชาติ ไปเล่นหนังฮอลลีวูดเนี้ย
อ่า
น่าสนใจนะ
อืม
นักแสดงคือเขาเห็นฝีมือแล้วอะ
อืม
ต่อไปคือโอกาสที่จะแจ้งเกิดในเวทีโลกก็เป็นไปได้ไง เราก็จะแบบได้เห็นมีโอกาสนะ
อืม
เรายังมองอย่างนั้นว่ามีโอกาสที่จะได้เห็นนักแสดงไทยอยู่ในฮอลลีวูดมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
รอดูแล้วกัน อีกอันนึงที่เราอยากรู้ก็คือหลานม่าใช่ไหมเออ อยากให้มันส่งต่อ
อืมอืม
ตอนเนี้ยหนังไทยเนี่ย ครั้นที่จะพูดว่าหนังไทยไม่เคยไปเวที หรือว่าเราจะควรจะแสดงความยินดีเนี่ย แน่นอนหนังไทยเคยไปเวทีระดับอินเตอร์แล้ว แต่เป็นเวทีอีกประเภทหนึ่ง อย่างเช่นที่เมืองคานหรืออะไรก็ตามแต่เราปาล์มเดออเราเคยมีมีหนังที่เคยโผล่เข้าไปอะไรเงี้ย แต่นั่นเป็นเวทีหนังรางวัลอีกอีกแบบหนึ่งอีก type หนึ่งซึ่ง
อืม
ไม่ใช่แบบนี้ ไอ้พวกนั้นเนี่ยเราเคยมีระดับพี่เจ้ยอะไรเงี้ยเขาไปกัน แต่ว่าในทางนี้ยังไม่มีใครไป รางวัลป๊อปป๊อปแบบนี้ที่มันแบบเฮ้ย
อืม
ที่คนจับจ้องมากๆ เออ พูดอย่างนี้แล้วกัน จับจ้องมากๆ เลยเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่แน่นอนในระดับอินเตอร์มีเวทีอื่นที่เคยไป แต่เวทีแบบนี้ยังไม่เคย แล้วก็เราไม่ได้หวังแค่นี้นะ ออสการ์เรายังหวังอยู่นะ
อันนี้เขาก็เรียกว่าเป็นออสการ์ของวงการทีวีแล้ว
จริงจริง
<chuckles>
เดี๋ยวไป Golden Globe อีก เดี๋ยว Golden Globe อีก
เออ ใช่ๆ
เหลือ Golden Globe กับออสการ์ที่เราต้องไปตีให้แตกให้ได้
ๆ ๆ
อันนี้ถือว่าระดับลีกนี้แหละ เราขึ้นมาได้ละ เดี๋ยวค่อยๆขยับขึ้นไป อ่าประมาณนี้
รอ รอดู รอลุ้นกันไป
โอเค